โอ้ยไล่ก่อน
สวัสดีค่ะ
ขอแล้วเลย
โอ้ยมื้อนี้ลูกชายข่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ล่างหน้าอยู่ว่ามึงสาวเนี่ย
ละ
อืม
แน่ว่าสิเอาสบู่ใส่แบงรอบหน้าพู้นแหละเอาสบู่ใส่แบงก็ได้
ขอบใจแล้วหรือเปล่า
ขอบใจพระทาฮิปแน่ โอ้ยขอบคุณค่ะ ว้าว <laughs> อุ๊ยขอบคุณคุณแม่ทาง
เยอรมัน
เยอรมันมากๆเลยค่ะฝากเงินให้สาวเอื้อยนะคะ
เยอรมัน
แล้วก็ซื้อของให้แฟนแล้วก็ลูกสาวเอื้อยนะคะ มีมาม่าปลากระป๋อง ไข่เบิด แต่ว่าเขียนลงแล้วแต่ไข่เบิดเฮ็ดแนวใดดี
ขอให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวย
แต่มึงเอามาครบไม่สำคัญหรอก
เก้าห้าห้า
อืม
โอเค ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
บ่ได้บ่ค่ะ มนุษย์ไฟดับห้องบ่มีฮอดสัญญาณ
โอ้อยู่ผมบ่ดับอยู่บ้าน
จักสิลงคลิปได้แนวใด
หึ
อยู่บ้านผมบ่ได้ดับเลย
มันนับเป็นสายบ่วะ
เดี๋ยวมันดับเขตกี่โมง
ดิขีดนี่บ่หรือเฉพาะหม้อแบงตัวนี้บ่
เห็นเขาเจ้าตัดผมอยู่ในบ้านกายมา
เฉพาะหม้อแบงเรานี่บ่จ๊ะ
บ่ได้ดับเนี่ยที่สว่าง
ขอบคุณคุณแม่คนสวยนะคะ ซื้อของนะครับฝากเงินให้สาวเอื้อยใช้ คุณแม่รอบหน้าฝากมาอีกเด้อคุณแม่
ว่าอันนี้มันบ่ได้ดับบ่
บ่บ่ได้ดับ
เรียบร้อย
นี่มันดับแต่มื้อเช้านี่หรือว่าอันนั้นมันลงบ่ บ่ต
แล้วอิ ยู่บ้านน่ะบ่ได้ดับตอนเปิดกายมา
อืม มื้อนี้เพิ่นก็มากับลูกชาย
ตั้งกล้อง
ลูกชายสุดที่รักมีคนชื่นชอบมากเลย
มาตั้งกล้องแล้วมาตั้งห้อง
หาขาตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
อ่านี่นี่นี่ ลืมมันหิว
ขอบคุณค่ะ ชานมมันหิวเดี๋ยวขาดอีกตัง
ฝาก support ลูกหนูด้วยนะคะลูกหนูชอบกินขนมมากค่ะ
หาซัปพอร์ตลูกหนูแหน่เด้อค่ะมักกินขนม <laughs> ขนมกับไข่นางมักเป็นที่หนึ่งค่ะ แม่ ดีแน่
สามผัวเมียน่ะเซิร์ชออกเลยจากตู่ค่ะเด้อ บากอ้วน
ฝนก็มาตกลาดทางเพิ่นพี่น้องกลางจ้องมา
เจอกันจบ
แซ่บบ่ลูกหลาขนมแซ่บบ่
<laughs>
ยังบ่ได้ติง
ตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวสิไปนั่งนำลูกชายข้อย
ฮะ
พี่น้องเอ้ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้ออุดหนุนซัปพอร์ตลูกชายข้อย <laughs> ลูกชายข้อยเต็มปากเต็มคำ
เป็นหลายๆเด้อ เป็นใจดี
<laughs>
จะไปนั่งเพื่อนมัน
โอ้นี่ๆๆๆใช้คำว่าเต็มปากเต็มคำเลย
ลงไป แม่มาพี่
นะฮะเด้อคุณแม่เด้อคุณแม่คอนเสิร์ตทางเยอรมันนะคะ
มึงสิไปสาย
หนึ่งพันบาท เจอกับสิไปเอาขายยูมันนี่เติมเน็ตนะคะ
บักล่าง
ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยการงานเจริญรุ่งเรืองเด้อคุณแม่เด้อ
เป็นหลายๆเด้อ
รอบหน้าก็ฝากมาให้อีกเด้อคุณแม่เด้อขอบคุณค่ะ
ครับ
มึงปิดแน่เพลงนะปิดแน่
แล้วก็ขนมให้ลูกชาย มาม่าปลากระป๋อง ไข่โอ๊ยหลายอย่าง จ้ะ ดีใจหลายๆเนาะอืมแม่มาร่วมยินดีนำลูกนะแม่ลูกได้ตั้งค่าหนึ่งพันแม่เอ้ย
โดยขอบคุณหลายๆลูกได้
ได้กีตาร์ป้าบ้านแม่เอ้ย <laughs> ลูกได้ตั้งค่าหนึ่ง
ลูกได้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
แม่ ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ที่อิจฉาเนาะ <laughs> สั่งประเด็นต่อขอบคุณหลายๆที่อิจฉาหนูเด้อค่ะแต่ก็บ่ต้องอิจฉาดอกพี่น้องเนาะอืมคนเฮามันก็มีบ่คือกันเนาะอันนี้ก็แฟนแล้วก็ลูกชายมาหาของ
<laughs>
ว่าสิชวนไปออกปากช่องได้ไปนำหรือบ่หาซื้อของแล้วมากินหรือบ่ลูกชายข้อยน่ะแบบนี้หวานแบบนี้นะเมื่อวานนี่ก็มีหลายคอมเมนต์สำหรับลูกชายข้อยโอ๊ยลูกชายน่ารักเนาะคือพ่อว่าซั่นหล่อคือพ่อเลยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เป็นหลายๆครับ
หลายคนก็จองไว้เพิ่นจองลูกชายเด้อว่าซั่นก็ลูกลูกลูกอันเมียหลวงเพิ่นพี่น้องลูกเอื้อยเนาะอืมก็บ่แม่นลูกสาวเอื้อยแท้ๆดอกก็ได้ก็ฝากซัปพอร์ตให้เด้อก็ส่ำลูกหนูแหละตอนนี้ก็ได้เนาะอืมสิมาเข้าคลิปนำดู๋ๆอีกดอกพี่น้องเนาะผู้ใดช่วยเหลือซัปพอร์ตซื้อขนมให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นมักกินขนมเนาะอืมบ่ได้กินแต่ขนมไทยก็มักกินแนวมักเนาะกำลังพี่น้องวัยกำลังกินเนาะกำลังบำรุงขาดแคลนเริ่มขาดแคลนมากก็พอดีมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือโอ๊ยดีใจ
เป็นหลายๆเด้อ แม่น
เมื่อวานมื้อซืนนี่ก็ให้เพิ่นจากคุณแม่ป้าบ่เพิ่นซื้อแล้วก็เลยให้เพิ่นไปหกห่อก็เบิดแล้วแหละของน้องกำลังกินเด้กำลังบำรุงร่างกายสิกุ้มมื้ออยู่บ่นี่ <laughs> กุ้มมื้ออยู่บ่ลูกหล่ะบ่กุ้ม
บ่นะ บ่บ่นะ <laughs>
กินมื้อละพี่น้องกินมื้อละแพ็กเด้อพี่น้องบ่ได้แม่นมื้อละห่อเด้อจ้าห่อใหญ่อันนี้มื้อละแพ็กนะคะอืมชานมให้เข้ากล้องนะมันนี่ก็ได้อันนี้ก็สามพ่อแม่ลูกคือเก่าเด้อพี่น้องฝนก็ตกมีย่างอยู่เรือนผู้เดียวมื้อนี้นะ
ลิ้น เฮือนผู้เดียว
กลางเว็นเพิ่นบ่ย้านเพิ่นอยู่ได้พี่น้องกลางคืนก็ได้อยู่บ่ได้
กลางคืนย้าน
อืมอาจสิให้เพิ่นมาไลฟ์สดช่องคุณแอลนำกลางคืนก็มาบ่ได้ย้าน บ่เป็นหยังดอกเมื่อยๆซะก่อน ก็ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะที่ซัปพอร์ตที่ช่วยเหลือ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ฝากเข้ามาได้เด้อคุณแม่เด้อ อยากฝากเป็นเงินก็ได้ ฝากเป็นของกินของอยู่แบบซื้อของให้แนวนี้ก็ได้เด้อค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อเนาะ
คุณล่วงหน้าครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจสาวเอื้อยและก็แฟนเนาะ เป็นหยังจะเป็นกำลังใจเพราะว่าช่วงนี้เรื่องนี้มันกำลัง กำลัง กำลังประเด็นร้อนใหญ่ อืม
<laughs>
ชาวบ้านก็ถามว่าซั่น เออ มื้อเช้านี้เจ้าว่าอิหยังเกาะ ผู้ใดก็มาเลี้ยงงัวนำ บ่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ มาเลี้ยงงัวมาผูกงัวแล้วเพิ่นก็เอิ้นมาแซวซะบ่ แม่ใหญ่ตอบแนวใดเกาะ
หึ
แม่ใหญ่ตอบเขาแนวใดมื้อเช้า
นี่พี่น้องสิให้เบิ่งหน่อย
เขาจะฝากของมาให้เดี๋ยวสิไปเอา
บ่อิหยังเกาะ อั่นแซ่บบ่กินไข่
ตอน แซ่บบ่กินไข่เมียน้อย
ทางเมียหลวงตอบ แซ่บแล้วว่าซั้น
<laughs>
อืม ก็เนาะ แนวใดเฮ้ยเนาะ
กระเทยผู้ชายกับผู้ชาย
ธรรมดาแหละค่ะ
เอาเรามองว่ามันตลก
อืม แบบเรื่องของเรามันก็เป็นเรื่องที่แบบ ละเอียดอ่อนพี่น้องเอ๋ย ยากที่จะยอมรับได้คือคุณอาเว้าหั้นแหละ ไผก็บ่อยากยอมรับดอกมันบ่ค่อยมี บ่ค่อยเห็น แต่มันก็เป็นเรื่องปกติแต่บ่ปกติเด้อพี่น้องเด้อ จักแนวใดจั่งบ่ปกติ เพราะมันบ่ค่อยมี ส่วนหลายก็มีแต่ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ เมียน้อยก็จะเป็นผู้หญิง จะเป็นแบบหนูนี่ก็บ่ค่อยมีดอก คันมีก็สิแบบหลบหลบซ่อนซ่อน แต่หนูบ่ได้หลบหลบซ่อนซ่อนค่ะ หนูเปิดเผยค่ะ
<laughs>
เพื่อหยัง เพื่อความโจ่งแจ้งแก่แบบเมียหลวงเพิ่น คันเพิ่นรับได้ก็ดี เพิ่นบ่ เพิ่นบ่รับสาวเอื้อยก็บ่ได้ว่าอิหยังดอก เราก็จบกันเนาะ
อีต่อต่อ
แม่น
แต่นี่เพิ่นก็รับได้ เพิ่นก็เปิดใจเปิดไฟเขียวเลย โอ้ ปกตินี่เมีย เมียนี่สิหวงผัวเป็นพิเศษเด้อค่ะเนาะ
สำหรับเฮานะครับมองมันกับบริเกินดอก
เพื่อสิได้มาคนหนึ่ง สาวเอื้อยก็เข้าใจแต่ว่าสาวเอื้อยก็บ่ได้ไป
เกินอ่ะโอ้ย
สร้างความร้าวฉานแตกแยกให้ครอบครัวเพิ่นดอกพี่น้องเนาะ
เจ้าของนะบอกได้เคยสี่จะเคยอยู่กับตัวบอกคะ
อืม เราก็บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังให้เพิ่นเดือดร้อน ให้
เป็น
อั่น ให้เพิ่นแบบคิดหนักอิหยังเพิ่นก็ธรรมดาแม่นบ่
ทำเป็นมาอินโน
แม่น
อืม
เซนไรเดียงสา
เพิ่นก็ยอมรับได้ โอ้ ก็ดีแหละ
โอ้
ยากนะที่เมียเมียใหญ่นี่ยอมรับ
กระเทยมันกลัว
แต่ก็หลายคนก็อิจฉาพี่น้องเอ๋ย จักสิอิจฉาเฮ็ดหยังเดะเนาะ
<laughs>
วาสนาคนเรามันบ่คือกัน
กลัว
อืม
บ่คือกัน บางคนก็คิดแนวหนึ่งบางคนก็คิดแนวหนึ่ง
อืม บางคนก็คิดแนวหนึ่ง บางคนก็คิดแนวหนึ่งเนาะ
เออ
คันซั้นก็ โอ๊ย ได้แบบเดียวกันเบิด รวยคือกันเบิดซุคนแหละเนาะอืม
แม่น
คันแบบ
จำนั่นแล้วคลิปนะจำ
คือกันหลายก็ได้ นานาจิตตังความคิดแต่ละคนก็บ่คือกัน
ให้หยอกกันแบบนี้ก็หยอกเนี่ย
ก็ จักสิว่าแนวใดเนาะ
แต่พูดว่า
ประเด็นร้อนประเด็นหนัก <laughs>
<laughs>
<laughs> คอมเมนต์ก็แบบ อืม ดราม่าก็หลายเมื่อวานนี้
ข้ามมา เออข้ามมา
แต่ก็สาวเอื้อยบ่ได้เอามาใส่ใจดอก เพราะว่า มันบ่ได้เฮ็ดให้สาวเอื้อยเจริญเนาะ อืม ก็มีแต่คอมเมนต์ดีๆนั่นแหละที่สาวเอื้อยเก็บมาคิดมา เอาไปใช้ต่อเนาะ แนวบ่ดีสาวเอื้อยก็บ่ได้เก็บมาค่ะ ถิ้มไปเลย อืม จักสิเก็บมาเฮ็ดหยังเนาะ มันบ่ดีเฮ้ย
ทำไมไม่เห็นยัง
แม่น
อันแต่ตัวมันดีที่แบบเราเฮ็ดแล้วเรามีความสุข พี่น้องเอ้ยชีวิตคนเรามันสั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาแนวใดมีความสุขให้เจ้าของแบบว่าบ่เดือดร้อนคนอื่น เรามีความสุขเขาก็มีความสุข ก็เฮ็ดไปเนาะ
แม่น
อืม ความมักความรักของสาวเอื้อยกับอันนี้ก็
แต่มันดีก็คือ
บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง คนอื่นเขาสิมาเฮ็ดได้เนาะ อืม ก็บ่แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ก็คือเพิ่นหาเว้า บ่แนะนำให้เอาเป็นแบบอย่างนะคะ อืม ถ้าแบบคันมักคันรักกันแล้วเขายอมรับ เมียใหญ่ยอมรับก็ดีไป คันเมียใหญ่บ่ยอมรับเซาเถาะอย่าไปเฮ็ดนะคะ มัน มันบาป คือสาวเอื้อยก็รู้อยู่ว่าอิหยังบาปอิหยังบ่บาป อิหยังควรอิหยังบ่ควรนะคะ แต่นี่เราบ่ได้เฮ็ดให้เดือดร้อนทางฝ่ายเมียใหญ่เนาะ คันแบบ เออ ผัวเมียตบกันญ้อนหนูซี้
ไม่
เออตีกันญ้อนหนูซี้น่ะ
<chuckles>
อืม ก็อันนั้นก็สิเป็นบาปตรา ตราบาปเลย อันนี้คือเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุข เนาะ ก็สิบาปบ่ เรื่องบาปนี่
แม่น
เรื่องบาปนี่บ่พี่น้อง โอ้ บ่เว้าดีกว่า เนาะ คันบาปก็คันเขาผิดกันน่ะคือบาป
บ่เว้าดอกเรื่องบาป
แบบเป็นหยังจั่งว่าบาปพี่น้อง เขาผิดกันเขาตีกันเขาตายมาเราก็บาปตั่ว
บาทนี้บางคน
อือเขาเจ็บปวดรวดร้าวญ้อนเรา
เอื่อยแต่เงินกับสงสาร
อันนี้เขาก็บ่ได้เจ็บเขาก็ยิ้มเซย แม่ใหญ่ก็
นี่แค่
โอ๊ย <laughs> เว้าดีเว้าม่วน
<chuckles>
อือ เนาะ แล้วก็ คอมเมนต์สำหรับลูกชายก็แบบดีมากนะคะ ใส่เพิ่นเข้ามาดู๋ดู๋ช่วงนี้ก็
อืม
มาเข้ากล้องนำแม่เอื้อยดู๋ดู๋เด้อ
เออโดย
อันให้แม่ ให้อัน ให้คุณยายให้คุณแม่เพิ่นซื้อของขนมให้กินดู๋ดู๋ อืม
โดย
ตามสิกินแหน่ขนม แม่นบ่คุณแม่คะ ก็ขอบคุณคุณแม่ล่วงหน้าเด้อ
<chuckles> ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เนาะ ได้ของแหละ ดีใจอะ
โอ้ ขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแรง
ผู้ใดอิจฉาก็บ่ต้องอิจฉาดอกเด้อค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่
พู้เห็นบ่
ซื้อของให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ผู้ใดอิจฉาก็บ่ต้องอิจฉาดอกค่ะ อิจฉาเฮ็ดหยังเนาะ
คืออีสานแม่
อิจฉาเจ้าก็บ่ได้คือ อั่น
ว่าสีแล้วว่าที่เรา
สาวเอื้อยกับแฟนดอกเนาะ
สงสัย
<chuckles>
<laughs> โอ๊ยเนาะ จักสิอิจฉาไปเฮ็ดหยังเดะเนาะ อืม มีแต่ร่วมยินดีนำก็พอแหละค่ะ ขอบคุณหลายหลายเนาะคุณแม่เนาะ
หลาย ๆ
ถ้าเรามองไว้
<laughs> โอ๊ย อืม
ได้
อ้าวบ่อยู่
อืมเออจะว่าจะเอาไว้สามพัน
อ่ะถือลูกหลาน คุณนายนะคะคลิปนี้เซลกับสิเจ้าวาซันนี่นะคะฝากติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
หลายๆเด้อ ครับ
กินเลยค่ะอุ้ยน้ำมันพืชนี่เฮ้ย เก็บขึ้น โอ้บ่ได้ใส่ถุงเนาะ เอาโลดมายุเออโลดเพราะว่ามันสิบ่เปียกเนาะ
มา
สิเอาปักซองน้ำยุ่มนี่นะ
ออกเขา
เคยบอกก็บ่ได้ไข่เด้อบอกไว้ <laughs> ไข่ข่อยเบิดห้า เหลืออยู่สองหน่วยหั่นน่ะในแผงนั่น
เอา
เพราะ เฮ้ยยากก
เอ๊ะ
หือ
ยีนาโคก
น้ำโคกอ๋อ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะก็จะหน่อยเดี๋ยว
อยากน้ำโคกโอ๊ยลูกหลานเอาโลดในตู้นั่นอืม
เอาเลย
ว้าย เอาน้ำโคกว่าซั่น คุณแม่ลูกชายหนูอยากน้ำโคกเด้อคุณแม่เด้อพันหนึ่งบ่พอเด้อคุณแม่เอ้ยต้องฝากซื้อน้ำใหม่เด้อคุณแม่เอ้ย ฝากมาจากพันหนึ่งเด้อแม่เด้อ นี่น้ำโคกเป๊ปซี่มีเบิด ฝากอุดหนุนอันฮ้านสีเขียวหน่อยเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการซัปพอร์ตนะครับรอบหน้าฝากใหม่เด้อคุณแม่เด้อ